ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ นะครับ เช้าวันที่2กันยานะครับ65เมื่อคืนนี้นะครับผมลองทำวิธีการ ให้ ยอดเขาเดินนะครับ เนี่ยยอดตัวนี้ยอดผลิแดงเป็นยอดขอปุ๋ยนะครับซึ่งผมก็ได้ใส่ ปุ๋ยสูตร2577เหมือนกับคลิปก่อนที่ทำให้แล้วนะครับที่ทำให้ดูแล้วนะครับ2577ด้วยแล้วก็จะมี ปุ๋ยสูตรเสมอด้วยนะครับ ก็ถ้าเผื่อเพื่อนสมาชิกดูไปดูคลิป เดิมที่ทำไว้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เลยใช้วิธี ราดนะครับราดด้วยสาร ฮิวมิก ผสมสารเร่งรากนะครับช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบริเวณครับ ยังเห็นสารฮิวมิกดำๆติดที่ใบครับ นะครับ <coughs> สารฮิวมิกนะครับกับสารเร่งรากนะครับ สารเร่งรากยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ก็เอามาราดเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ แล้วก็ฮิวมิกเพื่อให้ดินเขาฟูน้ำฟูอากาศนะครับประมาณนี้ แล้ว ในส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับในยอดปลีอย่างนี้มันมักจะมี เพลี้ยเชื้อราแมลง มันจะมากิน ก็ใช้ไวออยครับเมื่อคืนนี้ผมใส่ไวออยนะครับ1 ml ผสมกับ เป็นธาตุสังกะสีเดี่ยวนะครับ 38% นะครับใส่1 ml เช่นกันนะครับแล้วก็น้ำ1ลิตรนะครับเมื่อคืนนี้มาฉีดตรงนี้นะครับ ก็ เป็นธาตุสังกะสีเดี่ยวนะครับ ก็ทำให้เขารู้สึกว่าใบก็ค่อนข้างหนาก็เขียว เข้มดีนะครับเพื่อไปรักษายอดใบครับนั่นก็คือทำสองอย่างนะครับเมื่อคืนนี้ ก็คือราดสาร ฮิวมิก ผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับให้เขา แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็เป็นไวออย สารเพื่อที่จะป้องกัน เพลี้ยแมลงนะครับ ในขณะที่ยอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ธาตุสังกะสี นะครับประมาณนี้ ก็สาเหตุที่ทำไมต้องใช้ธาตุสังกะสีเนื่องจากว่า ทุเรียนนะครับมันเป็นช่วงที่ฟื้นฟูสภาพ อากาศมันค่อนข้างที่จะน็อก คือฝนลงถี่นะครับสัปดาห์เต็มๆแล้วก็จะมีน้ำท่วมนะครับพอมีน้ำท่วมขัง นะครับหลังจากนั้นใบเขาก็จะบิดนะครับใบบิดประมาณนี้นะครับนี่เขามีอาการนอกน้ำ เนื่องจากว่ารากเขาไม่สามารถที่จะดึงอาหารเข้ามาได้นะครับ แล้วก็พอมาสัปดาห์นี้ก็แดดนะครับเกือบ40 องศานะครับ มันร้อนทั้งวันนะครับร้อนมา3วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้นะครับทุเรียนก็จะมีโอกาสที่จะน็อกอากาศนะครับก็เลยจึง ให้ธาตุสังกะสีไปช่วยนะครับในช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับธาตุสังกะสีมีส่วนดีตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วยเซลล์ในการขยาย ของการหายใจนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของใบบิดใบงอนะครับกรณีที่ ฉ่ำน้ำนะครับ ก็สามารถช่วยได้ก็อย่างที่เห็นนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับต้นนี้ผมปลูกวันที่10วันที่16ครับ16กรกฎาคมสิงหาเดือนเศษนะครับเดือนเศษถ้าถึงวันที่16เดือนกันยานี่ก็จะครบ2เดือนนะครับนี่ประมาณนี้เป็นกิ่งข้างนะครับเป็นกิ่งข้างก็ถือว่าโอเคอยู่ใบก็ถือว่าโดยภาพรวมก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ ประมาณนี้พอต้นอื่นๆก็เช่นกันนะครับต้นอื่นก็เช่นกันนะครับ ต้นอื่นๆก็เช่นกัน แล้วที่สำคัญอยากจะฝากเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับไปดูมันจะมีเชื้อราครับ มันจะเป็นเชื้อราขึ้นอยู่กับลำต้นอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นขุยๆหรอกครับเป็นขุยๆสังเกตดูตอนที่ว่ามันมีความชื้นเยอะๆนะครับ มันจะเป็นขุยครับเป็นขุยๆนี่เป็นขุยๆเป็นเม็ดๆนะครับ ขาวๆเป็นพวกเนี้ย เชื้อรามันอยู่กับลำต้นนะครับเนี่ย ผมก็เลยใช้วิธี เอาฟองน้ำนะครับฟองน้ำที่สำหรับเราล้างจานนะครับแบบนุ่มๆนะครับแบบนุ่มๆแล้วก็ไปจุ่มสารไตรโคโรมาครับแล้วก็ มาลูบนะครับมาเช็ดนะครับมาเช็ดตามลำต้นตามกิ่งนะครับ นั่นก็คืออีกข้อหนึ่งที่ทำเมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่ามันแห้งนะครับ แห้ง ทำตอนค่ำๆมืดๆมันถ่ายตอนที่ทำไม่ มันไม่สะดวกนะครับค่ำเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันแห้งไปเลยครับเนี่ย สารไตรโคโรมาที่เราหมักไว้นะครับ เอาเช็ดเลยถ้ามีอะไรนะมีแปรงทาสีอ่อนๆก็ได้นะครับเนี่ยทาได้เลยนะครับ ที่แปรง2นิ้วนะครับ2นิ้วก็จุ่มสารไตรโคโรมาเช็ดเลยก็ได้ครับเนี่ย แต่ผมใช้ ฟองน้ำที่สำหรับล้างจานนะครับจุ่มแล้วก็มาเช็ดนะครับค่อยๆลูบประมาณนั้นก็ถือว่าหายนะครับตายด้วยซ้ำนะครับเชื้อราเนี่ยไม่มีครับไม่มีเลย เมื่อวานนี้เยอะนะครับเนี่ย เป็นลักษณะถ้าเป็นลักษณะอาการเชื้อราอะไรแบบตอนช่วงฝนลงเยอะๆนะครับก็ควรที่จะ ใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับทาด้วยนะครับอาจจะเป็นเมทาลิซิลก็ได้นะครับหรือจะผสมน้ำฉีดก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับขอให้ได้ใช้ขอให้ได้ทาขอให้ได้ทำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นเมทาเล็กซิลหรือแมนโคเซปหรือ สารไตรโคโรมานะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็สังเกตมันสังเกตตรงที่ลำต้นด้วยนะครับกิ่งก้านใบยอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ นี่อย่างต้นนี้เห็นไหมครับถ้าสังกะสี มันสีขาวๆครับ ถ้าสังกะสี ก็เลยยังค้างคาอยู่นะครับสำหรับใบแบบนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้อันนี้ก็ปลูกใหม่ครับปลูกอาทิตย์เดียวน้ำท่วมนะครับ ก็ใบแก่ๆก็ค่อนข้างที่จะร่วงนะครับก็ยังเหลือแต่ยอดใหม่นี่ใบแก่ๆก็จะมีปัญหาแต่นี่ก็ออกยอดใหม่แล้วนะครับยอดมันจะเฟื้อยๆอย่างนี้ครับถ้าใส่2577นะครับยอดมันจะยาวๆเฟื้อยๆอย่างนี้แหละนะครับ มันยืดพอมันยืดปุ๊บแล้วก็อีกระยะหนึ่งเราค่อยมา ใส่ สารอาหารแมกนีเซียมเดี๋ยวให้เขาอีกสัก อาจจะเป็นวันอาทิตย์นะครับใส่แมกนีเซียมเข้าไปนะครับ แล้วก็15 15 15สูตรเสมอนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีดของมันเองนะครับก็ประมาณนี้ ต้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเนี่ย แตกยอดนี่ครับเป็นธาตุ เป็น ไวออยผสมกับ ธาตุสังกะสีนะครับมันก็เลยออกสีขาวๆมาเกาะที่ใบนะครับฉีดเมื่อคืนนี้นะครับ เพราะว่าเห็นยอดตัวนี้ถามว่าทำไมจึงใส่สังกะสีเพราะก็เห็นด้วยพวกนี้เป็นปัจจัย สำคัญเหมือนกัน ยอดมันเล็กครับยอดมันเล็กนะครับมันเหมือนขาดธาตุสังกะสีผมก็เลยผสมธาตุสังกะสีนั้นอีกประเด็นหนึ่งเพื่อที่จะให้มันมีภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของ หนาวจัดฝนตกไม่ใช่หนาวจัดฝนตกจัดนะครับเย็นจัดแล้วก็น้ำท่วมจัดแล้วก็ร้อนจัดนะครับกลัวว่ามันจะน็อกแล้วมันจะใบร่วงนะครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ประมาณนี้มาดูต้นนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับพอน้ำท่วมปุ๊บเห็นไหมมันเกิดเชื้อราตามใบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ควรหมั่นฉีดอันนี้ก็ฉีดครับผมฉีดสารไตรโคโรมาครับก็ฉีดไปแล้วก็ดูแห้งๆนะครับดูแห้งๆก็ถือว่าโอเคอยู่โดยภาพรวมนะครับ เนี่ยผมจะปลูกอยู่เป็นทางเข้านะครับเป็นทางเข้า นี่ก็ออกยอดดีนะครับเป็น สายของ มูซันคิงนะครับมีอยู่2ต้นมั้งในสวนนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นหมอนทองก็ถือว่าโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นในช่วงของทางเข้าผมจะปลูกแทนต้นพวกนี้นะครับ จะเป็นทำเป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ประดับเป็นร่มเงาทางเข้าบ้านประมาณนี้เพราะว่ามีสมาชิกบอกว่าเอ๊ะจะทำได้หรือเป็นไม้ประดับนะครับถ้าฝีมือไม่ถึงว่างั้นครับผมก็อยากจะลองทดลองดูว่าผมสามารถที่จะทำทุเรียนเป็นไม้ประดับทางเข้าบ้านได้หรือไม่นะครับนี่ผมปลูกมาเกือบ2เดือนต้นนี้2เดือนแล้วนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับคำว่าปลูกแล้วตายนะครับดูเหมือนจะ ห่างจาก สวนไปเรื่อยๆนะครับห่างจากสวนไปเรื่อยๆห่างจากเพื่อนสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่ปลูกทุเรียนแล้วยังเหี่ยวเฉาและตายนะครับ เข้าคอมเมนต์แล้วก็ไปดูคลิปเดิมผมนะครับถ้าทำตามที่ผมทำแล้วถ้ายังตายอยู่ก็เข้ามา สอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับผมว่าคำว่าปลูกแล้วตายไม่น่าจะมีแล้วสำหรับเพื่อนสมาชิกเรานะครับในเรื่องของการปลูกผมก็ทำการทดลองแล้วก็ให้คำแนะนำทุกเรื่องอย่างละเอียดนะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงตัวนี้พอดี เขาใช้เสียงหอกระจายข่าว <laughs> เสียงเข้านะครับ ครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ